เป็นเรื่องของ Samsung กับเรื่องของโรงงานผลิตชิปอีกแล้วครับ ผมได้รายงานเรื่องเกี่ยวกับความร่วมมือการลงทุนของ Samsung ในการผลิตชิปเนี่ยมาเรียกว่าหลายครั้งแล้วเหมือนกัน แล้วดูเหมือนว่า Samsung เนี่ยเขาไม่หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ เขายังแสวงหาความร่วมมือแล้วก็แหล่งความร่วมมือแบบใหม่ๆอีก โดยในครั้งนี้ Samsung Electronics เนี่ยเตรียมแผนการสร้างโรงงานพัฒนาชิปเซมิคอนดักเตอร์แห่งใหม่ในประเทศญี่ปุ่นครับผม นี่ถือว่าเป็นความร่วมมือครั้งสำคัญเลยนะครับ ระหว่างเกาหลีใต้แล้วก็ประเทศญี่ปุ่นครับ โรงงานนี้คาดว่าจะใช้เงินลงทุนอยู่ที่ประมาณ เยอะเลยนะครับ สามหมื่น ล้านเยนครับ คิดเป็น สองร้อยยี่สิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ที่ตั้งก็จะอยู่ที่โยโกฮาม่านั่นเองนะครับ ที่อยู่ติดกับโตเกียวที่เป็นเมืองหลวงครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยเดิมทีมันก็เป็นที่ตั้งของ Samsung อาร์ แอนด์ ดี Institute ประจำสาขาญี่ปุ่นอยู่ก่อนแล้วนะครับ การลงทุนครั้งนี้เนี่ยที่ต้องไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเพราะ Samsung เองก็ต้องการที่จะผสานความถนัดของสองบริษัทเข้าด้วยกัน Samsung ครับเด่นในฐานะของการเป็นผู้ผลิตชิปหน่วยความจำรายใหญ่ที่สุดของโลก ส่วนญี่ปุ่นครับเป็นผู้นำในเรื่องของวัสดุพื้นฐานสำหรับการผลิตชิปครับ อย่างเช่นพวกแผ่นเวเฟอร์หรืออุปกรณ์อื่นๆที่ใช้ในการผลิตชิป ความร่วมมือนี้ครับคาดว่าโรงงานนี้มันจะเริ่มเปิดดำเนินการได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกไม่กี่ปีเองนะครับ และมันจะได้ใช้ประโยชน์จากเงินอุดหนุนที่รัฐบาลญี่ปุ่นครับเสนอเพื่อดึงดูดให้เกิดฐานลงทุนผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งเงินอุดหนุนนี้คาดว่าจะมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านเยนเลยครับ ความร่วมมือของสองเจ้านี้ครับเป็นการสานสัมพันธ์ครั้งใหญ่เลยนะครับระหว่างโซลกับโตเกียว และเป็นวาระสำคัญเลยที่ผู้นำของทั้งสองประเทศครับก็คือประธานาธิบดียุนซุกยอลของเกาหลีใต้นะครับแล้วก็นายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะของญี่ปุ่นนั่นเองครับโดยในเดือนนี้ครับที่จะมีการประชุม Group of Seven ทั้งสองท่านนะครับก็มี หมายกำหนดการที่จะพบปะกันนอกรอบนะครับที่เมืองฮิโรชิมาเพื่อหารือเรื่องนี้ด้วยครับตัวญี่ปุ่นเองครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเองก็เคยเป็นผู้นำระดับโลกในการผลิตชิปหน่วยความจำครับและในปัจจุบันเนี่ยเขาได้ปรับตัวให้พยายามที่จะเป็นฐานการผลิตที่ดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศครับอย่าง จี เอ็ม เอส ซี หรือว่า Micron Technology ครับซึ่งสองบริษัทนี้ก็เป็นคู่แข่งอันดับต้นๆของ Samsung นะครับเขาก็เข้ามาลงทุนในญี่ปุ่นแล้วด้วยนั่นแปลว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของการเป็นคู่แข่งหรืออะไรเนี่ยมันเริ่มจะลดกำแพงและอะไรที่ร่วมมือกันได้แชร์ความร่วมมือกันได้เนี่ยผมมองว่าเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องดีนะครับที่จริงๆเนี่ยญี่ปุ่นกับเกาหลีเราก็เคยรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคู่แข่งกันใช่ไหมครับทีนี้พอมาพูดถึงเรื่องในเชิงเทคนิคหน่อยนะครับว่าโดยทั่วไปแล้วในการผลิตชิปเนี่ยเขาจะเน้นการวิจัยพัฒนาไปที่การผลิตส่วนหน้านะครับเป็นส่วนหน้าของกระบวนการผลิตซึ่งมันทำให้สามารถย่อขนาดวงจรไฟฟ้าภายในลงมาได้นะครับแต่หลายคนก็ยังเชื่อว่าเราอะยังติดอยู่กับข้อจำกัดบางอย่างอยู่ดังนั้นโรงการนี้ครับจะมาทลายข้อจำกัดนี้ครับโดยเปลี่ยนไปปรับปรุงที่กระบวนการส่วนหลังแทนนะครับเช่นเรื่องของการซ้อนแผ่นเวเฟอร์ให้เป็นหลายชั้นครับเพื่อสร้างชิปที่มี architecture แบบสามมิติขึ้นมาครับผม ก็แน่นอนว่า Samsung เองนะครับเข้ามาตรงนี้เพราะต้องการที่จะเข้าใกล้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการผลิตวัสดุก็คือญี่ปุ่นนั่นเองครับผมเห็นแล้วก็รู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยวันหนึ่งเราจะสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมใน supply chain แบบนี้ได้บ้างไหมนะครับเหมือนอย่างที่นโยบายหนึ่งของพรรคก้าวไกลก็พูดว่าประเทศไทยเนี่ยเราต้องพยายามที่จะคิดแบบ made with Thailand คือเข้าไปมีส่วนร่วมและถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะไปมีส่วนร่วมใน supply chain ส่วนที่มันมีมูลค่าเพิ่มสูงๆนะครับก็ต้องรอดูกันต่อนะผมเชื่อว่า move เนี่ยของ Samsung นั้นในอีกไม่กี่ปีเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงมหาศาลเลยครับในอุตสาหกรรมแล้วก็ supply chain ของชิปแล้วก็เซมิคอนดักเตอร์ครับ